ทางเดินเข้ามาเนี่ยก็ ทางเดินเข้าหินสามวาฬก็จะเป็นลานหินเลยครับไปจนสุด ถ้าจะไป อันนี้น่าจะเป็นตัวพ่อมั้ยอันนี้จะเป็นตัวแม่นะ ไปตัวแม่ตัวลูก ไม่ไกลกันครับ ก็จะผ่านดงไผ่ นิดหน่อยนิดหน่อย นี่ก็จะมาตัวที่สองตัวที่สามตัวลูกอยู่นู่นนะ ตัวนิดเดียว มุมนี้ก็โอเคสวยอยู่ อันนี้ลูก ปลาวาฬ กำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หินสามวาฬ ภูสิงห์นะครับ อันนั้นก็จะเป็นปลาวาฬตัวพ่อแล้วกันนะตัวพ่อ อันนี้ผมกำลังอยู่ตัวกลางถือเป็นตัวแม่ไปแล้วกันนะ แล้วก็จะมีข้างๆก็จะมีตัวลูกเนอะนะ เดินเชื่อมต่อกันได้นะ เชื่อมต่อกันได้อยู่ด้านหลังนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตัว ปลาวาฬตัวกลางนะ ตัวริมสุดเลย ตรงนี้เป็นในส่วนของภูสิงห์ ภูสิงห์ หัวภูสิงห์ ปลายภูสิงห์จะอยู่ตรงแถว วัดภูทอกตรงวัดภูทอกจะเห็นภูสิงห์อีกส่วนหนึ่ง นี่จะเป็นหินปลาวาฬเฉยๆ